การประสานงานของการทำงานภายในศูนย์ร่วมกันนะครับ ที่ศูนย์พักพิงแห่งหนึ่งในอำเภอเดชอุดมครับ ซึ่งรายงานข่าวชิ้นนี้ครับจะไม่มีการระบุชื่อสถานที่และตำแหน่งบุคคลอย่างชัดเจน ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงนะครับ
มีหยังฝากมาหาหมอเด้อ กินนมแม่ใช่ไหมคะค่ะระหว่างอยู่ในศูนย์ก็รับประทานอาหารของศูนย์คุณแม่ก็ระมัดระวัง
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคัดกรองประวัติหญิงที่มีลูกเล็ก ผู้ประสบภัยจากเหตุสู้รบชายแดนไทยกัมพูชารายใหม่ ซึ่งกำลังจะมาพักที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้ ก่อนส่งต่อให้บุคลากรด้านสาธารณสุข ประเมินสุขภาพโดยละเอียด อีกมุมฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านและอาสาต่างช่วยกันจัดแจงสิ่งของที่ได้รับบริจาคมาและผ่านการลงทะเบียนไว้เป็นหมวดหมู่ เพื่อง่ายต่อการเบิกใช้งาน นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกวันตลอดหลายวันที่ผ่านมา ภายในศูนย์พักพิงผู้อพยพแห่งหนึ่ง ในอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี
ในศูนย์พักพิงหนึ่งแห่งนะครับ จะมีหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องหลายหน่วยงาน อย่างเช่นที่จุดนี้นะครับ สถานที่ที่ใช้ก็คือวัดครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาปฏิบัติงานก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่จากทางปกครอง มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข มีอสมที่จะต้องเข้ามาปฏิบัติงานด้วยนะครับ ยังไม่นับรวมภาคส่วนอื่นๆ อย่างเช่น พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จะต้องเข้ามาดูแลโรงเรียนครับที่จะต้องเข้ามาดูแลเด็กๆด้วยนะครับ ดังนั้นการประสานงานระหว่างการทำงานร่วมกันภายในศูนย์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับหลายๆ ภาคส่วนนะครับ ที่สะท้อนให้ฟังนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีวิธีในการทำงานท่ามกลางภาวะวิกฤตแบบนี้อย่างไรครับ
ผู้ใหญ่บ้านบทบาทหลักคือการประสานงานในภาพรวม ร่วมกับฝ่ายต่างๆ รวมทั้งการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ข้อมูลที่จำเป็น ทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่ภายในศูนย์ และผู้อพยพ จึงต้องแบ่งเวรกันทำงาน โดยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะเข้ามาช่วยสลับ แต่บางวันก็ต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เวลาเข้าเวรกลางวันกลางคืนก็มี ในหมู่บ้านนี่รับผิดชอบสี่หมู่บ้าน ก็ช่วยกันทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน ครับก็เข้าเวรสับเปลี่ยนกันกลางวันกลางคืนครับ บางวันอย่างผู้ใหญ่บ้านต้องทำงานทั้งกลางวันทั้งกลางคืนครับ ไม่ไม่ได้ค่อยได้สับเปลี่ยนกันครับ แต่ผู้ช่วยเขาแบ่งงานกันได้ เพราะว่าเขามีหลายคน แต่ผู้ใหญ่บ้านต้องอยู่เป็นหลัก ในแต่ละหน่วย
ส่วนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทำหน้าที่หลักในการตรวจสอบข้อมูลผู้อพยพ ทั้งฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ไปจนถึงความต้องการพิเศษเป็นรายบุคคลและประสานงานต่อ เช่น ผู้ที่ลืมนำยาโรคประจำตัวมาด้วยหรือไม่สบาย ก็จะถูกส่งต่อให้บุคลากรด้านสาธารณสุขเข้ามาดูแล สื่อสังคมออนไลน์และการประชุมร่วมกันในทุกๆวัน จึงเป็นแนวทางที่ถูกนำมาใช้เป็นช่องทางหลักในการสื่อสาร
ในกลุ่มของเจ้าหน้าที่เราก็จะมีกลุ่มไลน์ที่ประสานงานกันว่า วันนี้เรา ถ้ามีผู้อพยพมาเราจะทำยังไง ตอนเย็นเราก็มีการประชุมกันว่าเราจะอยู่ร่วมกันยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ มีมีตั้งไลน์กลุ่มค่ะ ค่ะ
ส่วนบุคลากรด้านสาธารณสุขสะท้อนว่าบทเรียนจากโควิด สิบเก้า ทำให้ทั้งเจ้าหน้าที่และอสม.มีแผนเผชิญเหตุพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่แล้ว ครั้งนี้จึงสามารถประสานช่วยเหลือผู้อพยพได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จะมามาไว้ให้ฮอหนึ่งตอนเนาะไอ้ใส่เพิ่นกันเยอะบ่ได้ เนื่องจากเรามีการเตรียมการทางด้านนี้มาก่อนนะคะ มีการเตรียมการอพยพตั้งศูนย์อพยพนะคะ ในพื้นที่ของเราก็จะมีการประสานกับทางอบตกับทางอสมแล้ววางจุดไว้ทั้งหกจุด เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ชาวบ้านที่รับผิดชอบก็จะลงทำหน้าที่ตามจุดต่างๆได้เลยนะคะ ก็จะทำให้การบริหารงานทั้งหมดในพื้นที่ดูเรียบร้อยนะคะ ตั้งรับได้ทันท่วงทีค่ะ
แม้จะยังไม่มีใครรู้ว่าต้องอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ไปอีกนานแค่ไหน แต่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ภาพที่เกิดขึ้นตามศูนย์พักพิงผู้อพยพจากเหตุสู้รบชายแดนไทยกัมพูชา ก็อาจจะเป็นเครื่องสะท้อนถึงกลไกบางอย่างในชุมชน ที่ทำให้การรับมือกับวิกฤตในครั้งนี้ ชี้ให้เห็นถึงบทบาทของแต่ละฝ่ายในท้องถิ่น ที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ